โอเคครับ วิดีโอผมมันตัดไปเลยครับ เรามารีวิวต่อกันครับ หรือว่าถ้าเราจะเอาออกแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็ใส่อาวุธ Black Widow เข้าไปครับ นี่อย่างเงี้ยครับ ถ้าท่านผู้ชมรู้ว่า Black Widow เขาเคยใช้อาวุธแบบนี้ไหม หรือว่าไม่เคยก็บอกผมได้ครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นภาค Infinity War นะครับ ส่วนโล่กัปตันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาใส่ตรงไหนครับ เพราะมันใส่ไม่อยู่เลยครับ เออก็เขาใส่ไม่อยู่เลย น่าจะต้องใช้หนังยางมาติดไว้ครับ แล้วผมจะหาหนังยางมาปิดเอาไว้ครับ